ไปเมืองคานส์กลับมาดูหน้าตาสดชื่นแจ่มใส ออร่าเจ้าสาวมันแหมดีดี
ชีวิตดีชีวิตดีตอนนี้
ทำไมครับไปฮันนีมูนเหรอ
นั่น
ไม่ได้ฮันนีมูนก็คือผู้ชายไม่ได้ตามไป
เอาเอาไม่ได้เอาผู้ชายไปด้วยเหรอ
ไม่ได้เอา
ไม่ได้แพ็คไปเหรอ
โอ้ย
ไม่จะไปการถามเรื่องงงเรื่องงานเลยเหรอ
อ๋อเหรอ
ถามแต่เรื่องส่วนตัวนี่มันรายการอะไรเนี่ย
อ๋อตกลงนี่คือไปคอนที่ทำงานอีกแล้ว เรื่องความสวยความงามต้องยกให้นางนะคะ
เออ
เพราะว่าแหมเธอเป็นระดับ brand ambassador ค่ะแฮชแท็กอะไรนะ
อ่าฮะ
ลูกสาวสวยมาก
นี่ไงแฮชแท็กลูกสาวสวยมากนะคะ
ตลกอ่ะ
ครั้งนี้ยังไงคุณเตรียมตัวยังไงคุณตื่นเต้นไหมครั้งสาม
สามแล้วชินไหมชินแล้วมั้ง
นะ
มันก็ไม่ชินหรอกคุณแม่เพราะว่าแต่ละปีเราไปเราก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆถูกไหมแล้วก็อย่างปีแรกไปก็คือจะ no clue เลย นึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไง ปีที่สองเริ่มรู้ละ
อ่า
แล้วก็อย่างมาปีนี้มันก็จะยิ่งเรียนรู้ข้อผิดพลาดหรือว่าข้ออะไรที่เราแบบว่าตรงนี้เราทำได้ดีกว่านี้อีกนิดนึงตรงนี้แก้ได้ เริ่มรู้ทางหนีทีไล่ว่าแบบเอ้ยตรงนี้มันจะทำให้เราได้สิ่งที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
อืมเรื่องนี้นางไวนะ
แต่ว่าแต่ละปีมันก็บรรยากาศมันก็ไม่เหมือนกันหรอกอย่าง
อ่า
brand ambassador คนที่เราจะต้องไปเจอคนที่เราจะต้องแบบเดินบนพรมกับเขาแต่ละแต่ละปีก็จะมีแตกต่างกันไปบ้าง
อ๋อเหรอ
พูดไปก็ไม่เห็นภาพเอาเป็นว่าไปดูบรรยากาศเลยดีกว่า
เออ ดีดีขอบคุณสำหรับภาพที่เก็บมาฝาก
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเครื่องก็เดินทางมาถึงที่นีสแล้วนะคะก็เราก็จะนั่งรถไปที่คานใช้เวลาไม่นานน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่เกินนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเช็คอินที่โรงแรมมาร์ติเนส
Cet air qui m'obsède jour et nuit.
One is from Ashi.
Yeah, Patrick, uh, come with you. Uh,
With the box.
Yeah.
Shall we open it?
Yeah.
Well, should we show her this one too?
Yeah, do that one.
It's really pretty. And then the back.
Uh, the the volumes are great.
It's really pretty. You want to try this one?
Yes.
Yeah?
Try everything.
And red nails. And what type of diamond should we get her?
Okay, we just take a picture.
Take a picture and then you guys show it to him, you know?
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ชมก็มาอยู่กับคุณทอมบาชิกนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ที่ดูแลเรื่องเล็บนะคะของเซเลบทุกๆคนบน Red Carpet นะคะ ก็ปีนี้เป็นปีที่ สาม แล้วที่ได้มาเจอกันนะคะ Hello Tom.
Hello, Tom. How are you?
<laughs> Well, great. So it's good to be back again.
It's good to see you. You're glowing. Has something new happened since last time I saw you?
Really? Well, the rumor has it.
Uh, rumor has it. <clears throat> Let's see. Ouch.
<laughs>
Amazing. So beautiful. I saw pictures online.
Thank you. Mm-hmm.
Breathtaking. Very stunning.
Thank you.
So happy for you.
Mm-hmm. Okay, so tonight we're doing the red carpet.
Yes.
Okay.
Beautiful.
Ready for the red carpet.
Red E for the red carpet. <laughs>
Ready. Yeah.
Exactly.
Ah, I got it.
<laughs>
Yes, that's the Okay, so with the L'Oreal Experts, for me, it's been three years already, and coming back to the Martinez, to Cannes is like coming back to see my old friend that we always catch up, and then it's the time that we do something great together. So of course, without them, I probably wouldn't make it here. And I'm so happy with their work today.
Nous accueillons maintenant Megan Gay.
คือโจทย์ของเราวันนี้คือเราต้องทาลิปสติกแท่งนี้เนาะเพราะว่าเป็นลิปสติกที่มี
ใช่
signature ของชม แล้วก็ เราก็พยายามหาชุดหาลุคอะไรที่คิดว่าแบบว่ามันจะส่งปากสีนี้ให้ได้มากที่สุด แล้วตอนแรกคุณแม่ก็แบบว่าเหมือนอยากจะ present ว่าเอออยากจะ
ยังลังเล
present ว่าทาแบบทาแบบน้อยๆแบบ tap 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 ดีไหมอะไรเงี้ยแต่พอชุดอะไรมาแล้วมันแบบ
อ่าใช่ แต่พอชุดมาอะไรมาโอ้ฉันไม่แทบละฉันแน่นไปเลยดีกว่าฉันว่ามันมันมันทึ่งกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบพอถึงเวลาแล้วโอ้โหแอบลงไปข้างล่างนะคนมองเป็นสายตาเดียวกันแบบอันเนี้ยคือแบบเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราทำแล้วมัน
อืม
มันใช่เลยอ่ะ
ใช่คุณแม่ปริ่มไหมคะวันนี้
ยิ่งกว่าปริ่ม
Ou euh...
I hope you film it. Je vais la laisser comme ça, après je vais la laisser.
Thank you.
J'aime better.
Et enfin, donc leur défilé. Allez, regarde.
เลิศ
อืม
สมศักดิ์ศรีนางแต่สิ่งที่แบบเห็นแล้วพุ่งมาเลยคืออะไรรู้ป่ะสีปาก
อืม
เออ สีปากเธอมันเวอร์วังอลังการเหลือเกิน
พุ่งมา อันนี้เขาเรียกว่าสี Pure Ruby นะคะ
อ๋อมีชื่อด้วยอย่างงี้
อืม
มีชื่อด้วยแล้วก็มีลายเซ็นดันด้วยอยู่บนลิปสติก
เหรอ
โอ้เหรอ
แต่ปีนี้เนี่ยคือไม่ได้มีแค่ลิปสติกอย่างเดียวที่พิเศษ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาเน้นเลยว่าลุคบนพรมแดงของชมเนี่ยจะต้องเป็นลุคที่ทุกๆคนเนี่ยจะต้องสามารถแต่งตามได้
เออเออ อ่า
สวยแซ่บเหมือนกันได้เพราะว่าเขามีความเชื่อว่า
อ่า
everyone is born to be a star
อ๋
นี่
อ
อ
อ๋อคือืคุณสวยยังไงทุกคนก็สามารถสวยเหมือนชมพู่ได้อย่าง
ม
อ่
เงี้ย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนางมาเป็นเซตเลย
า
นี
อืม
คุณแม่คะ
่
อ่ะ
รู้สึกเหมือนจะได้ของฟรีไงก็ไม่รู้อะค่ะ
<laughs>
รู้สึกเหมือนกันเอามาเลยเหอะ
นี่เจ้คุณแม่
ยังไงยังไง
อันนี้ก็คือจะเป็นเอ่อเป็น makeup item set นะคะ เขาเรียกว่า Cannes สองพันสิบห้า
อ่าอ่า
Limited Edition เป็นลุคที่ใช้บนพรมแดงจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเวลาเขาขายเขาขายอย่างนี้เลยปะ
อ๋อ
ๆ ก็ขายเป็นเซตแบบนี้เล
อย่างนี้เลยเหรอ
อืมเอาเหรอเออ
ย
เออเลิศไหนดูสิ
เลิศมีอะไรบ้างอะในนั้นอ่ะเออ
คือว่าจะมีอายแชโดว์มีเอ่อแป้งนะคะ แล้วมีตัวอายไลเนอร์ แล้วก็มีลิปสติกสีนี้
อ๋อเหรอ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ที่เจ้ชอบ
ไหนอะไรเซนยู
นี่ไงเจ้
นะ
เออ
ช
เฮ้ย
ม
อ๋อมีลายเซ็นเธอ
อ๋อมีดอกไม้ใช่ของเธอเฮ้ยนี่สวย
ซึ่งตัวนี้เนี่ย อันนี้เจ้ใส่สีนี้เจ้ใช้ได้
อาเชโด
ใช
จริง ๆ ใช้ได้ทุกนาง
่
เราจะบอกว่าสีปากเนี้ยไอ้สี
อุ้ยชอบ
Pure Ruby เนี่ยนะ มันเป็นแบบแดงที่แบบว่าทารอดทุกคนแล้ว
อืม เออเลิศ
อืม
ก็เป็นแบบลิปสติกเนื้อ matte ที่แบบว่ามันไม่ได้ดู
มีแป้งเหรอ
matte จนเกินไป เพราะว่านางมี jojoba oil เพราะฉะนั้นเวลาทาแล้วปากมันจะชุ่ม
อืม
ชุ่มฉ่ำหน่อย
ชื่น เรียบเนียนแต่ว่าก็ยังให้ลุค
เออ
matte แบบ
ดี
เออดี
อันนี้คือจะได้ใช่ป่ะ
อืม ไหนดูสิ
นี่ไงคนละอัน
เธอนี่เลิศนะ
อุ้ยมีอายไลเนอร์ด้วยอ่ะ
อืมอืม
เธอนี่นะเธอนี่นะชาติที่แล้วเธอทำบุญมาดีนะมีผัวก็มีมีงานเลิศเลิศก็ม
เออ นั่น
ี
นี่ไงเดี๋ยวจะให้คุณแม่ดูเป็น
น่ะดิ
reference นี่คือ Star Collection ที่บอกว่าเป็นลิปสติกอันนี้ค่ะ เป็น Star Collection ซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์แต่ละคนที่เป็น
อ๋อ
Brand Ambassador ของ L'Oreal Paris
นั่นนั่นนั่น แล้วทุกคนก็ลายเซ็นหมด
นี่คือ Blake Lively อ่า
เออเออเอออันนี้
อืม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 
นี่ไงนางก็มีสีของน
ก็แดงของนา
เอ
าง
ง
อันนี้
อันนี้
อ
ก็ที่ชมพู่
ชมพู
ค่ะ อันนี้จะเป็นเอ่อโซนานคุณโซนาน ซึ่งก็อันนี้นางก็จะเป็นสายสายอินเดียสายอะไรอย่างนี้
อ่า
อ๋อก็เป็นแดงของนางไป
ไป ใช่อันนี้กงลี่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้มีลีบิงบิงแต่ไม่ได้มีรูปนาง
หลี
อ๋
อยู่ในนี้
บิงบิงอ่ะสี
ใช
อ
อ่อนๆมาหลีบิงบิงอ่ะ
่ค่ะ ซึ่งดิฉันก็ภาคภูมิใจมากเพราะว่าสีของฉันก็ค่อนข้างจะรอด
อุ้ยสวยนะ
แล้วก็แบบทาได้ทุกๆคน
เอออ่ะ
เออ
ฉันว่าสี
ถูก
เลิศ
ฉันว่าสีฉันสวย
เอ
ถ ถูก
แล้วนี่คือเขาคิดมาให้เหรอว่าอันเนี้ยคือสีชมพูหรือว่าเราเป็นคนบอกเองว่าเอ้ยเราชอบสีแนวไหน
อยากได้อย่างนี้
คือจริงๆเขาก็มีการคุยกันทั้งทั้งกับชมแล้วก็ทั้งทางทีม makeup อะค่ะแล้วก็คือออกมาแล้วก็ความเห็นก็คือตรงกันเพราะว่าจริงๆสีแดงมันยากนะเจ้
อ่า ใช่ที่
ใช่สิ
หาแดงหาแดงที่มันถูกแล้วแบบถูก
จะทาให้รอดอ่ะ
แน่นอนสิ
ต้องแล้วแบบคือ ชมไม่ได้แบบว่าอยากสวยคนเดียวนึกออกไหมคือใครที่แบบว่าเอ้ยซื้อลิปสติกชมไปก็คือว่าแบบอยากให้มีความรู้สึกว่า
อืม
นางทาแล้วนางก็รอดด้วยไม่ใช่ว่าก็ใช่สิแกเป็นชมพู่แกก็ทาสีนี้ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างเงี้ยก็คือแบบ
เออ เออ เดี๋ยววันหนึ่งเราทาเป็นแบบสีชมพูทุกคนเลยไหมเออ
เหมือนกันเลยนะ
ก็ดีนะ
เออแล้วคานส์ปีเนี้ยเขามีอะไรพิเศษกว่าปีอื่นไหม
อืม
ก็ถ้าสำหรับตัวชมนะปีนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วแล้วก็ความตั้งใจของเราก็คือว่าเราเรียกว่ามันเป็น
อืมอืม
It's my Cannes
อ
อ
นะ
ื
ก็
ื
ม
เป็นปีที่เราก็ตั้งใจเต็มที่มี
ม
อืม
ลิปสติกของเรานะคะแล้วเราก็มีการ
อ่า
create look makeup ต่างๆเนี่ยไปตั้งแต่มีการเตรียมตัวก่อนไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของชุดแล้วก็เครื่องประดับอะไรเงี้ยก็คือทำทำการบ้านเต็มที่มากกว่าทุกๆ
เออ อ่า
อืม
ปีแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังได้ร่วมงานกับ makeup artist อีกคนหนึ่งซึ่งสองปีแรกที่ชมไปเนี่ยชมก็ ร่วมงานกับคุณคาริมรามานแต่ว่าปีนี้ก็จะเป็นปีแรก
อืมอืมอืม
อ๋ออีกคนนึง
เป็นอีกคนหนึ่งคนนี้เป็นคุณผู้หญิง
อืม
เหรอ
ค่ะชื่อคุณชาร์ลอตวิลเลอร์ซึ่งก็อยู่เบื้องหลัง
อ๋อ
ความงามพวก พวกตัว advertorial ตัว
เออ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 
ดังๆที่แบบว่าใช้ในระดับ international ของ
อืม
อืมอืม
ของทาง L'Oreal Paris ทั้งหมดเลยแล้วก็
อืมอืมอืม
เออ
แต่งหลายๆคนมากๆที่อยู่บนพรม
เออเล
อิืม
ศแต่ปีนี้เธอเปลี่ยนไปอย่างเดียว
อะไร
คือ
ไปเป็นมิสซิสไง
ว้าย
<laughs>
ฉันก็ต้อง It's my Cannes ต่อไป สินะ
It's my Cannes แล้วนอกจากนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยนะคะทาง L'Oreal เนี่ยเขาก็เอาใจสาวไทยด้วยการจำลองพรมแดงจากเมือง
อ่า
ใช่สิ
คานส์ที่ฉันเพิ่งกลับมาเนี่ย
เออเออ
อ่าอ่า
เอามาไว้ในเมืองไทยเลย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเธอกำลังจะบอกว่าทุกคนสามารถเดินพรมแดงเหมือนเธออยู่ที่เมืองคานส์อย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องได้เลย
เหรอยังไงอ่ะ
ไปเดินที่ไหนอะ
ก็คือวันที่ห้ามิถุนายนนี้นะคะก็จะมีการยกพรมแดงจากเมืองคานส์นะคะมาให้เห็นความอลังการถึงเมืองไทยเลยทีเดียวที่พารากอนนะคะแล้วก็จะมีแฟชั่นโชว์ด้วย
อ่า อ่า
อืม
ใครที่อยากจะเห็นความเวอร์วังอลังการตัวเองนะคะก็อย่าพลาด
โอ้
ไปได้อะ
เด็ดขาดงานนี้
อ๋
เออ
อ
อืม
ฉันเคยไปมาแล้ว
ก็ไปไปไปซ้อมนะไปซ้อม
เออ
อ๋อใช่คุณแม่ไปแล้ว
เดินนะ
ฉันเคยไป
เออเออ
เราเราบินสวน
มาปีที่แล้ว
ใช่
กันไง
ใช่ฉันไปเดินมาแล้ว
อ่ะโอเคงั้นฉันไปเดินที่พารากอนก็ได้จบจบ
อืม
<laughs>
<laughs>
ฉันจะไปถ่ายรูปนะแล้วฉันก็จะทาสีแดง
เออ เอ อ
อะไรนะ
เพียวรูบี
เพียวรูบี
เพียวรูบี้แล้ว
้
้
ทำท่าอย่างนี้
ไม่เวลาไปที่ร้านถ้าแบบว่าจำชื่อสีไม่ได้ก็บอกว่าลิปชมพู่ก็ได้
<laughs>
เออโอเค
เออโอเคเข้าใจ
อืม
รู้เรื่องเ
อื
นะ
ม
จอกันห้ามิถุนา
แหมขอบคุณมากเลยนะ
เออ
ที่เอามาให้เนี่ยดูดีมากเลย
ขอบคุณสำหรับของฟรีและมีเกียรติชอบ
ฮ่า
อืม
เว้ยอันนี้
แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้มีกล่องเดียวเหรอ
อันนั้น
อันเนี้ย
เหรอเรามี
เออ
เดี๋ยวขอให้เดี๋ยวขอให้อีก
แล้วฉันก็อยากทาของกงลี่ด้วยนะ
อุ้ยสีกงลี่ก็สวยนะแม่เอาอยู่นะ
เออเออเออเอาอะไรดีวะ
เออ
อืม
เนี่ยเอาเดี๋ยวไปแบ่งกันนะทรัพย์สินหลังรายการนะ
เออเออเออโอเค
อืม
ของฟรีนะคุณคะไม่เข้าใครออกใครจริงๆ
เฮ้อดีจัง
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ Christian Dior ค่ะ Dry Clean Only ค่ะ Fifth Season นะคะ Contrast ค่ะ Spanx เครื่องประดับ Pave นูแอนนกค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสามแซ่บก็คงจะต้องลากันไปก่อนพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาบ่ายโมงวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้